สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่เว็บไซต์ Asia Car Network นะคะ เว็บไซต์ที่จะทำให้ทุกคนซื้อขายรถยนต์ได้เร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และถูกกว่านั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคง่ายๆ ในการโหลดรถลงบนเว็บไซต์ของ Asia Car Network นะคะ มีขั้นตอนยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เข้าสู่ที่ www.asiacarnetwork.com นะคะ แล้วก็คลิกไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ อีเมลแล้วก็รหัสผ่านที่ลูกค้าลงทะเบียนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่จัดการโฆษณาค่ะ เพิ่มโฆษณาใหม่ได้เลยค่ะ ทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ในการอัปโหลดขายนะคะ มาที่ช่วงราคากันเลยค่ะ เลือกตัวนี้นะคะก็จะใส่รายละเอียดรถนะคะ รถอะไร รุ่นไหน ยี่ห้ออะไรนะคะ เลือกปีนะคะ รุ่นที่ปล่อยอยู่ในช่วงพ.ศ.อะไรนะคะ ดูถูกต้องไหมคะ ถูกต้องต่อไป ตัวนี้นะคะ สภาพรถยนต์นะคะ มันจะมีภายนอกภายในแล้วก็ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ เราไม่ได้บังคับนะคะ อยู่ที่ร้านค้าสะดวก ให้ข้อมูลก็ติ๊กได้เลยค่ะ แล้วก็หน้านี้ก็เหมือนกันนะคะ คุณสมบัติของรถตัวนี้ก็ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าถ้าทางร้านอยากให้ละเอียดเพิ่มขึ้นก็สามารถติ๊ก ได้เลย แอดมินขอข้ามนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 5 นะคะ เรามาเลือกกันเลยค่ะ ว่ารถของเราเป็นประเภทไหน ระบบเกียร์อะไรนะคะ วิ่งไปแล้วเท่าไหร่ค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ รถ ของลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรนะคะ โชว์รูมไหน บางท่าน บางร้านค้าอาจจะมีหลายสาขานะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้นะคะ ราคาตัวนี้ ลูกค้าไม่ต้องใส่คอมมานะคะ ค่ะ ถ้ารหัสไปรษณีย์กับระยะทางลูกค้าไม่จำเป็นต้องกรอกแล้วก็ได้ค่ะ ใส่แค่ราคาตัวนี้นะคะ ถ้าลูกหมายเลขทะเบียนรถยนต์ ปีที่จดทะเบียน ถ้าลูกค้ามีเวลาหรือว่าลูกค้ามีข้อมูลละเอียดก็เพิ่มเข้าไปได้เลยค่ะ ตัวเลขทั้งนะคะ 2 ข้อนี้จำเป็นต้องติ๊กนะคะ ถามว่ารถยนต์ถูกตัดประกันหรือยัง คันนี้ยังไม่ถูกนะคะ ปัจจุบันมีประกันชั้นหนึ่งไหม ไม่มีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะคะ สีของผู้ผลิตนะคะ คันนี้เป็นสีดำ ครีม สีภายนอก ซื้อมาเป็นสีดำ ตอนนี้ก็ยังเป็นสีดำนะคะ ก็ติดดำค่ะ ใส่เบอร์โทรติดต่อนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ ID Line ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นสำหรับลูกค้านะคะที่เข้ามาดูรถของเรา ถ้าคลิกเข้าไปมันก็จะ auto add Line ให้เราเลยนะคะ ตัวนี้ก็เลือกรูป เพื่ออัปโหลดรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องข้อความแล้วก็ใส่รายละเอียดของรถไปนิดนึง ก็ส่งอนุมัติโฆษณาได้เลยค่ะ ตอนนี้รถของเราก็ถูกโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย การลงขายรถนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ หากลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งอีเมลหาเราได้ที่อีเมลที่โชว์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือจะส่งข้อความหาเราทาง Facebook Page ได้ที่ Asia Car Network Thailand ได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ